พี่ตูนไหนเคิดผมอ่ะพี่กูยังไม่ได้หาเลยเนี่ยมันเยอะมากเลยมันตั้งตั้งหกเจ็ดปีแล้วที่่ซื้อไว้อะอยู่ไหนอะอยู่บ้านไหนอะอยู่บ้านเก่าผมไปช่วยไหมพี่เด็กูลืมเองี่แหละลืทำไมอะไอแส่กูดูนันเลผมจะได้ไปทีเดียวไงพี่มันเป็นเสื้อที่กูประมูลมาแล้วแบบว่า ใส่ไม่ได้เว้ยแม่งพันไปหน่อยอ่าอ่าเข้าใจพี่พี่น่าจะไอ้นี่ยน่าจะอกผมอ่ะผมคิดว่าน่าจะยี่สิบสามยี่สิบเก้าอ่ะเท่าพี่ใส่ไม่ได้อ่ะประมาณนั้นยี่สิบสามนี่กไหนพี่จะไปอ่ะพี่ผมรอพี่อยู่คนเดียวเนี่ยไปไหนไม่รอคืนเนี่ไยพี่รอของพี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อนตื่นเต้นมากเลยว่าแบบพี่จะแบบโชว์ตัวไหนเด็ดๆมาในตลาดมันเป็นมันเป็นบูทเล็กอ่ะนั่นแหละใส่ผมใส่บูทเล็กเลยพี่รอแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้พี่อยู่บ้านใหม่หรือบ้านเก่าอ่ะ บ้านใหม่เอาบ้านใหม่แล้วหรอย้ายแล้วหรอพี่โอเคโอเคแล้วพี่ไปบ้านเพื่อนกันวันไหนอะไปไปมาๆนะแต่ว่าไม่รู้หนิเนี่ยมันเยอะมากเลยเี่ผ่านนั่งกันอยู่ในตู้ป่ะพี่รู้วี่อยู่ไหนอะไม่เก็บของดีไม่ได้นอกเลยเอาหรอใช่ตู้มันมีแต่ของที่ใส่อปกติอ๋อเดี๋ยวรอย้ายมาเนี่ยกำลังจะย้ายแล้วนานเลยพี่นานเลยอยากดูอยากเห็นน่าย้ายเพราะว่าขนน่าจะลื้อทั้งห้องอ่ะ อยากเห็นนะอยากเห็นนะพี่แบบบูทบูทเน็กที่แบบโควีพีอะไรนั่นแหละผมอยากเห็นนะพี่อยากเห็นนะเดี๋ยวรอเลยมีตัวไหนแมนดี่พี่คิดว่าเด็ดอ่ะแล้วพี่น่าจะจำได้อ่ะไอ้ตั่เด็ดๆด็ดมึงเคยออกวะมีแบบมึงเคยเห็นเซอร์ที่เป็นหน้าเคิร์ดป่ะอ่าเคยพี่ปกติจะเป็นหน้าเคิร์ดธรรมดาใช่พี่ของกูเป็นหน้าเคิร์สที่มีรอยกระสูตโดนยิ่มวะใช่หรอใช่อุ้ย ผมไปเลยไหมพี่วันวันนี้ก็ได้นะผมบอกไปได้เลยโหัวเหี้ยวันนี้พี่จะนอนแล้วเดย์กันวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมบอกไปเลยจะนอนแล้วเดี๋ยวมึงรอกูย้ายของก่อนเดี๋ยวเจอย้ายยังไงก็เจอโอเคได้พี่นานไหมล่ะนานไหมน้องรอไม่ไหวแล้วตอนนี้ขึ่งยุมาบนคืนี้ราคาสัวพี่จำราคาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นพี่ต้งก็เลยไมแพงคืว่าสองสามหมื่นเมื่อก่อนมันไม่ได้แพงขนาดซื้อไฮเซ็กซ์บ็อกซ์อย่างแค่สามหมื่นรอใช้แล้วอ่านทางตัวดี้ไฮเบ็อกซ์ ถามซีบืนแล้วเชฟพี่ขายผมพี่ขายเท่าไหร่ขายอะไรครับเชบอกอาะเอาอะไรผมยกตัวอ,อย่างไงสมมติถาเชฟบอกพี่ซื้อมาสองสามตัวไอตัวบูทเล็กนี่กูให้เลยอุย้ยไม่ได้ขายจัดไปพี่เดีย๋ยวรอเจอก่อนได้ได้ได้เอาเยอะๆเลยนะพี่พวกแบบว่าอะไรก็ได้ที่ที่พี่ใส่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวน้องไปดูทีเดียวถ้าพี่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวน้องไปดูทีเดียวได้ได้ได้ไโหของหลุดเลยอ่ะพี่ของหลุดเลยอ่ะกองมรดกเลยอ่ะพี่ ไม่ให้ขายแล้วทำไมขายไม่ขายไม่ขายพี่ผมไม่ขาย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 อยู่แล้วผมใส่ยาวพี่ถ้ามันใส่ได้ผมว่าน่าจะใส่ได้ถ้าพี่ใส่ไม่ได้ผมใส่ได้ตัวเดินในโลกของกลัวเขาบอกว่าของแท้ปวดเอามาคืนอ่ะผมซื้อเสื้อมาฝากพี่โยู่ตัวเบลเลอร์เลยได้เดี๋ยวมาแลกอ่ตัวเบลเลอร์นี่เสื้อหรือว่าผมเสื้อพี่เสื้อเสื้อของผมจะเป็นพวกกันแตโรสอ่ะเดี๋พี่กันแตโรสก็พอมีอยู่นะผมชอบฟังไง ผมมีตัวหนึ่งพี่หายากเหมือนกันแต่ว่ามันเล่นดนตรีเป็นปะมนไม่เป็นพี่แต่ของผมมันจะเป็นแบบเฟดๆขา,ขาดๆหน่อยนะพี่พี่ใสป่ปะที่บ้านกูลูกกูทำห้องซ้อมแล้วเนี่ยอ,กอ,กอ,กอกุปกรณ์ครบเลยมาเล่นปะนนได้เ,เดี๋ไปเดี๋ยวนะไ,ปไปพอไม่ตีเดี๋ยวบ่อยตีตวันมน่ไอเต๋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 ไหนวะเต๋เต๋ไมยเคยไอ้ตีบมาก่อิ ันั่งเ่ไอตีเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติไอตีให้ฟังไอจุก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 ผมจะมาเล่าประวัติไอตีตอนจะเข้าวงการวินเทจเนี่ยเขาไอ้นี่ครับพี่เขาเขาเตรียมความมั่นใจเขาไม่ไอตี๋นี่วินเทจหรือว่าเกษตรอินทรีย์อะร์ไม่เขาวินเทจจริงครับพี่วินเทจพี่มันจะเล่นเด็ดอะไรบ้างนี่เขาเข้ามาเลยเขาเด่นมาเลยจุกน้องพี่กำลังจะเข้าวงการวินเทจนะพี่กำลังซื้อซื้อนะ A อ D C ดีซได้ถามว่าไรอะไรครับพี่ไม่รู้นะน้องพี่เห็นเขาขายกันสี่ร้อยอ่ะพี่ชอบไอ้ A ซ D C แล้วมาอีกวันหนึ่งพี่เข้ามาได้ความมั่นใจพี่เขาบอกว่าน้องที่เดินโกงที่เดินไปแล้วใช่สี่ร้อยเดินโกงไปแล้วกลุ่มเก้าแสนกบคนโกงเขาเขาพูดเงี้ยเหมือนเขาแบบไม่ทันโลกอ่ะกลุ่มเก้าแสนละคนเหมือนจะไม่มีใครมาไม่มีเหมือนจะไม่มีใครมาโกงเขาอ่ะไม่ผมคิดว่าราคานี้คงไม่โกหรอกมั้ยอะไรนี้หรือเปล่าเออมันก็เลยไปเข้าวงการวิทจเลยพี่ตี๊อ่ะแั่เขาก็เข็ดเลยใช่ พี่ลองไปล้อมันดิพี่ลราไปล้อมันดิ A C C พี่น่าจะมีให้ฟันยุ้ใช่ป่ะพี่ตูนมันเหดชอ่ะโอ้ยพี่ตูนมีเยอะพี่ตูนมีเยอะจริงป่ะเนี่ยเออพี่ตูนมีฮาร์ดเช่ป๊อกมีอะไรเต็มเลยเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องที่เสียไอเต๋มึงจะมาวันไหนเนี่ยกูจะไปคัดคัดพี่ตูนปฏิเดชเสื้อ A C D C หน่อยเดย์ไอไอสุดลมได้มาได้ของหลุดมันเป็นตัวแรงมันตัวแรงเออที่ว่าตัวหลุดมองไม่เห็นน่าเฮีย ใช่ใช่หลุด QC แล้วจ่ายเงินไปแล้วเสื้อไม่มีอ่ะทาไมหลุด QC พี่แม่เนี่ยเขาเรีตัวเข้าวงการไอ้เนี่ยไอตี๋มึงจะมาไหมเนี่ยกูจะไปคัดเสื้อพี่ตูนจะไปวันไหนแล้วหยุดได้เลยอ่ะอ่ะพี่ตูนพร้อมวันไหนพี่บัวพร้อมวันไหนมาเลยพี่ตูนพร้อมเมื่อไหร่นี่กว่าหน้าอาทิตย์หน้าอ่าอาทิตย์หน้าผมเข้าไปคัดเลยนะพี่เต๋มาอาทิตย์หน้าเลยออกตัวให้มไม่คัดดิกูไม่ได้ขายไอ้ทัา แต่ก็จะเอาเสื้อที่มันสั้นเนี่ยจะเอาให้มึงไงกระชายไงพี่ก็เข้าไปคัดไงคัดตัวที่สั้นไงพี่ต้องคัดคัดแต่ผมไม่เอาตัวที่ให้เดี๋ยวเอาตัวอื่นเลยคัดอ่ะปะลินยาไม่มีไม่มีมม่พอแล้วนะไม่ตัวพี่ผมขอแล้วนะพี่ผมขอเสื้อ A C C พี่พี่พี่ติดอันหนึ่งพี่ ไอเขาแบบว่าไม่แย่งวงการวินเทจได้ไหมครับพ er ี <played mois> <outright> ่ไม่เอาละดูไม่เข้าวงการนี้ดิไม่ดไม่เข้าโกงก็คือโกงแกโดนโกงก็คือดนโกงผมไม่พิสต์ผมเพราะว่าพิสต์มันไม่ได้พีกลัมาซื้อทีเราใจได้มึงก็ไม่ซื้อมึงไปซื้ออย่างนั้นก็ไปประมูลแล้วมันชนะคนเราไปชนะประมูลแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจแล้วไม่แล้วมันโกงมูลสี่ร้อยมันไม่ใช่วินเทจหรอยี่่่่่่่่่่่เ่ลี่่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 ุ่่อ่่่่่่่่่ เออมันเปลี่ยนรูปโปรเลยอะขอคุณแล้วอว้าสามสี่หมื่นเอาไหมหน่อยเน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเนวาน่ากันที่ผมเก็บสะสมไว้ให้ดูครับแต่ว่าตัวเด็ดเด็ดไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนวาน่าที่ผมเก็บสาสมไว้โชว์โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อยเน่ผมเก็บเนวาน่าไว้ผมถ่ายรูปไปครับว่าผมมีตัวไหนบ้างผมจําไม่ค่อยได้ก็เลยถ่ายรูปไป เน่เน่เน่ยเก็บเนวนาไว้เห็นละอันนี้เนวนานะเนวนานะครับเนวนาที่ที่ผมเก็บสะสมไว้อันนี้เก็บสะสมไว้ครับเนวนาที่มีที่ที่สะสมไว้มันเปิดประมูลไม่ได้จสะไม่ใช่ไม่ใช่ผมเคย มึงรู้ไอ้ีจะเล่นกูไป้างไงดีเปิดประมูลหรอไใีเลาให้ผมฟังแล้วน่ะถึงสามนะสามสอมาแล้วจุกับผมนะครับได้แล้วหรอประกาศแล้วพี่ประกาศเมื่อกี้ประกาศม่อี่นวพี่ผมส่งไปดูในไลน์พี่ผมเก็บในวนาไว้พี่ส่งไปดูในไลน์้คนี่เหานี่เหอครับู้หนครับได้ยนครับพี่เอ้ยฟังบอเพื่อนดิตัรฟังอด้ฟังบอดิตรลดนต้รร เน่าจะลายเดียววะกูแน่เลยที่กูบอกเนี่ยไอตัวสั้นๆเนี่ยมันลายเหมือนตัวที่เป็นพี่เคอร์ใส่เสื้อลายเนี่ใส่เสื้อลายเหมือนเสื้อลายจับน่าจะไม่ใช่พี่ผมผมไม่มีลายเคอร์จริงยิงยิงอ่ะพี่ไม่มีไม่ใช่เคอร์จริงนะมันไม่ใช่สั้นนะหมายถึงว่าอันเนี้ยไอ้บูทเล็กอันที่มึงเห็นป่ะอ่าอ่อยู่ข้างบนเด็กไอ้เด็กแก้ผ้า่นแหละขึ้นไปแสามอันอะหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามซ้ายหรือขวาพี่ขวาขวา ขวานหนึ่งสองสามมาเห็นแล้วพี่คล้ายๆอย่างเงี้ยอ๋อน่ายังไม่มีหรอกพี่นะพี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหายากอ่ะพี่พี่น่าจะเก็บไปแล้วพี่ไม่เอาออกมาเลยอ่ะหหลายปีแล้วไม่ใส่ใจท่านประมูลพี่สู้ทุกหมายป่ะพี่แบบว่าติดงอมเลยป่ะดูทุกไลฟ์ของคนอื่นเลยป่ะยี่สิบคนสิบคนพี่ก็ดูใช่ไหมเล่นไปเล่นข้อมูลไปข้อมูลมาไปเป็นอะไรถึงได้เขาอ่ะึงก็แค่ดูแล้วกันได้ทุนยังไงพี่

อะไรนะพี่มีในมันหน้าหน้ายิ้มหนึ่งเก้าเก้าสองคือเฮียอะไะวันหน้าหน้ายิ้มไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักในมันหน้าหน้ายิ้มอ่ะ